แม้ตัวผมจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบทั้งเกมตระกูล Souls รวมถึง Metroidvania มากนะครับ จนเรียกว่าเวลามีเกมแนวนี้ออกมาใหม่ ผมก็จะซื้อมาเล่นเสมอ ทั้งเก่าๆอย่าง Castlevania อันนั้นผมถึงขนาดต้องมุดไปซื้อ Symphony of the Night ใน Apple Store ต่างประเทศมาเล่น หรือไม่ก็ใหม่ๆแบบ Ori Blasphemous Bloodstained วงเล็บภาคใหม่ หรือพวกที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักแบบ The Last Phase ไม่ก็ Being and Becoming ที่เป็นเหมือนกับเกม Kickstarter อันนี้ผมก็มีโอกาสกดให้เป็นสิ่งที่อยากได้เอาไว้อยู่ ค่อนข้างพูดได้ว่าผมเป็นพวกที่เสาะหาเล่นอยู่ประมาณหนึ่งครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังไม่นับตัวเองว่าเป็นเบอร์ลึกสำหรับเกมแนวนี้นะครับ เพราะถึงตัวเองจะชอบ Metroidvania มากขนาดไหน แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเกมที่เขาเรียกว่า top tier ขึ้นหิ้งของเกมแนวนี้เลย อย่างหลักๆก็ Ender Lily Metroid หรือแม้กระทั่ง Hollow Knight ครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่น ต้องสารภาพว่าตัวเองซื้อมาดองอย่างเดียว จนในวันนี้ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พรุ่งนี้หรือมะรืน ก็จะเป็นวันที่Silksong เปิดให้เล่นแล้ว ผมเลยคิดว่ามันเป็นฤกษ์ดีที่เราจะไปดำดิ่งเกี่ยวกับ Hollow Knight เพื่อเตรียมตัว Silksong กัน Hollow Knight ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมขึ้นหิ้งของแนว Metroidvania ครับ องค์ประกอบทุกอย่างของตัวมัน ไม่อยากใช้คำนี้แต่ต้องใช้ มันคือคำว่า perfect ครับ ตั้งแต่ความมากมายของคอนเทนต์ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยปริศนา ความลับ มีตัวละครน่าสนใจ เรื่องราวต่างๆ มากมายที่ซ่อนอยู่ล้วนแล้วแต่ทำให้โลกขนาดใหญ่แห่งนี้มันไม่ว่างเปล่าครับ รวมแม้กระทั่ง art style ไปเลยก็ได้ ที่เบื้องหน้า เราต่างเห็นว่าตัวละครมันน่ารักตะมุตะมิเดินต้อยๆ แต่พอได้ลองไปอ่านเนื้อเรื่อง lore ของเกมนี้ดูแล้ว ก็จะได้พบกับความลึกล้ำที่มัน contrast กับความน่ารักซะเหลือเกิน ได้ทราบว่าตัวละครต่างๆ ที่เราได้พบ มันมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง และเป็นเรื่องราวที่เราไม่อาจตัดสินได้ว่ามันดีหรือไม่ดี Hollow Knight มันเป็นเกมที่จะพาคุณไปพบกับสิ่งใหม่เสมอครับ ในทุกๆที่ที่คุณไป บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังหลงทางเนื้อเรื่องไม่เดิน แต่แท้จริงแล้วทุกอย่างมันกลับพาคุณไปใกล้กับจุดหมายมากกว่าที่คิด ไม่น่าเชื่อครับ เกมที่ต่อมาจะกลายเป็นเกมขึ้นหิ้งขนาดนี้ ตัวมันมีจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างทุลักทุเลครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ จากที่ไอเดียการทำ Hollow Knight มันมาจากนิทรรศการหนึ่งครับ เรียกว่า Game Jam เป็นงานที่จะให้นักพัฒนาเกมหรือคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน มารวมตัวกันครับเพื่อสร้างเกมใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ โดยมีเวลาจำกัดอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 1-3 วัน เป็นงานที่เอาไว้สร้าง connection นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าในงาน Game Jam นักพัฒนา 2 คน คุณกิฟสันและเพเลนได้ร่วมมือกันสร้างเกมต่างๆขึ้นมาครับทาง Hungry Knight รวมถึง Beneath the Surface ไอเกมแรกเนี่ยไม่ค่อยดี ส่วนเกม 2 เนี่ยส่งไม่ทัน แต่ถึงอย่างนั้น 2 เกมนี้ต่อมาครับมันก็ได้กลายเป็น core idea และธีมหลักของ Hollow Knight กลายเป็นอาณาจักรของแมลงใต้พิภพ ความต้องการสร้าง Hollow Knight จริงๆ มันมาจากความต้องการที่จะเลียนแบบหรือจำลองความรู้สึกมหัศจรรย์ พิศวง เวลาที่เราได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ภายในเกมครับ เป็นสิ่งที่พวกเขาได้รับเวลาเล่นเกมเก่าต่างๆ ทั้ง Metroid Zelda Mega Man หรือ Faxanadu โดยเฉพาะไอเกมหลังนี่ครับที่ทางทีมบอกว่าโลกของ Hollow Knight มันมีโลกของ Faxanadu เป็นต้นแบบ ที่พวกเขาได้เอาต้นไม้โลกในเกมนั้นมากลับตาลปัตรโดยส่วนสำคัญที่จะสามารถทำให้ผู้เล่น รับรู้ถึงความรู้สึกพิศวงนั้นได้ มันก็คือการออกแบบแผนที่ครับ ทางทีมเชอรี่เนี่ยต้องการให้โลกของพวกเขามันซับซ้อน พวกเขาเลยดีไซน์มันโดยใช้ Metroid เป็นต้นแบบทำให้ตัวแผนที่มันชวนงง พาหลงได้อย่างง่ายดายเป็นการบีบให้ผู้เล่น ค้นพบกับสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา และนี่มันก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Hollow Knight ได้รับความนิยมครับ เพราะตัวมันสามารถหาความสมดุลระหว่างความซับซ้อนของโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลับ แต่ก็ยังเป็นมิตรกับผู้เล่นได้อยู่ ตัวเกม Hollow Knight ถูกเปิดเป็นโปรเจกต์ Kickstarter เมื่อ 11 ปีที่แล้วครับ ตั้งเป้าไว้ที่ 35,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ทว่าตัวมันก็มีคนสนับสนุนไปมากกว่า 2,000 คน รวมเป็นเงิน 57,000 ด้วยกัน คือช่วงนี้ผมอยู่ในวงการ Kickstarter นะครับ เพิ่ง back ไป 2 โปรเจกต์ MCON เป็น Joy Controller สำหรับมือถือ กับคีย์บอร์ด 42 ของ Lofi คือการที่เราสนับสนุนทุนให้กับผู้พัฒนา มันก็จะทำให้พวกเขาสามารถเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆ ลงเกมได้มากขึ้นครับ ในกรณีของ Hollow Knight คือสามารถจ้างคนได้มากขึ้น และหนึ่งในนั้น คือคุณคริสโตเฟอร์ลากินคนที่ทำเพลง เรียกว่าผู้ร่วมทุนเหล่านี้ พวกเขาเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของ Hollow Knight เลยว่าได้ ตัวเกม Hollow Knight มันออกวางจำหน่ายในปี 2017 ครับ ซึ่งในปีนั้นตัวเกมมันก็สามารถขายได้ไปมากถึง 500,000 ชุดครับ ก่อนที่ในปีถัดมาปี 2018 ก็ผ่านเส้น 1 ล้านชุด แต่ที่พีคจริงๆ ก็คือช่วงที่ Nintendo Switch ออกวางจำหน่ายครับ ที่มันสามารถเพิ่มยอดได้มากกว่า 250,000 ชุดในเวลาแค่วันเดียว จากนั้นก็double ยอดไปอีกเมื่อถึงปี 2019 จนทุกวันนี้ครับ Hollow Knight มันขายได้ไปมากกว่า 15 ล้านชุดแล้ว และแน่นอนจากความสำเร็จของ Hollow Knight ภาคแรก มันก็ได้ทำให้ทางทีม Cherry ต้องการสานต่อมหากาพย์ใต้พิภพนี้ครับ เกิดเป็น Silksong ที่จะพาเราไปสำรวจอีกอาณาจักรหนึ่ง วางจำหน่ายใน 4 กันยายนนี้ น่าจะ 5 สำหรับโซนไทย โลกใต้พิภพของ Hollow Knight มันถูกเรียกว่า The Hallownest ครับ ที่แห่งนี้มันเป็นโลกที่แมลงหลากหลายพวกหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งพวกที่มีและไม่มีสติความนึกคิด รวมตัวกันสร้างเป็นอาณาจักรต่างๆขึ้นมา เชื่อมต่อกันผ่านถ้ำและอุโมงค์ทว่าก่อนหน้าที่ Hallownest แห่งนี้จะกลายมาเป็นเหมือนกับสรวงสวรรค์ของเหล่าแมลง ก่อนหน้านั้นครับ พื้นที่ณบริเวณเดียวกัน มันเคยเป็นของอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งมาก่อน เราไม่ทราบครับว่ามันถูกเรียกว่าอะไร แต่อาณาจักรโบราณแห่งนี้มันมีความก้าวหน้าอย่างมาก พวกเขาสามารถสร้างอุปกรณ์ล้ำสมัยต่างๆขึ้นมาได้ อย่างสิ่งที่เรียกกันว่า Arcane Eggs อุปกรณ์ที่เหมือนกับ Hard Drive ครับ เป็นสิ่งที่มีไว้กักเก็บความรู้และเข้ารหัสมันเอาไว้ด้วย สิ่งพวกนี้ล้ำหน้ามากครับ จนแม้แต่ในสมัยของ Hallownest พวกแมลงก็ยังไม่สามารถถอดความทั้งหมดได้ แต่ส่วนสำคัญที่สุดของอาณาจักรโบราณแห่งนี้ คือการที่พวกเขา นับถือสิ่งที่เรียกกันว่า Void ครับ ตัวมันเป็นสสารสีดำที่มีความสามารถมากมาย เป็นได้ทั้งสิ่งของและสิ่งมีชีวิต เป็นสิ่งที่สามารถพบได้ณส่วนลึกสุดของ The Abyss อย่างไรก็ตามครับในสมัยนั้น อารยธรรมโบราณและ Void ก็ไม่เชิงเป็นอาณาจักรที่ dominant ปกครองทุกอย่างแต่อย่างใด แต่มันยังมีสิ่งที่คานอำนาจกันอยู่ หนึ่งในนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า Radiant มีความมืดก็ต้องมีแสงสว่างเป็นเรื่องปกติ ติดที่ว่าไอ้เจ้า Radiant นี้ ตัวมันไม่เชิงเป็นอาณาจักรครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกกันว่า Higher Being พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงอำนาจมากๆ มีพลังมีความสามารถมากมายที่แมลงธรรมดาไม่มี จนทำให้พวกมันถูกเคารพบูชาเหมือนกับองค์เทพ เชื่อกันว่าในสมัยก่อน Radiant เธอได้สร้างเผ่ามอสผีเสื้อกลางคืนขึ้นมาครับเพื่อให้พวกมันบูชาเธอ ตัว Radiant กับ Void ทั้งสองเป็นศัตรูกันมาอย่างยาวนานครับ ต่างฝ่ายต่างคานอำนาจซึ่งกันและกัน จนกระทั่งณจุดหนึ่ง กลุ่มอารยธรรมโบราณที่บูชา Void ก็ได้หายไปอย่างปริศนา ภายในพื้นที่ The Abyss เหลือแต่เศษซาก ปล่อยให้ Radiant ขึ้นมามีอำนาจเหนือทุกอย่าง กาลเวลาผ่านไปครับ มันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ Radiant คาดไม่ถึง เป็นเหตุการณ์ที่มาจากการแทรกแซงของภายนอก Higher Being อีกตัวที่ถูกเรียกกันว่าเจ้า Worm เป็นหนอนขนาดมหึมา ตัวมันได้ชอนไชผ่านภูเขาและพื้นดิน จนมาถึงที่ Hallownest แห่งนี้ครับ ณ บริเวณชายขอบของอาณาจักร Kingdom's Edge เหตุการณ์นี้มันถือเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ เพราะในช่วงเวลานั้น Worm เนี่ยถือเป็นอะไรที่หายากมากๆ อย่างแรกคือมันมีความสามารถในการมองอนาคต พวกมันเลยไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และอย่างที่สองคือเชื่อกันว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เลยแปลได้ว่าเจ้า Worm ที่มาถึงมันเป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ครับ และน่าเศร้ามากที่ Kingdom's Edge แห่งนี้ มันก็กลายเป็นสุสานของมันเช่นเดียวกัน Worm ตัวนี้ได้ตายลงไป หรืออย่างน้อย มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น เว้นแต่ว่าภายในร่างกายของมันมีไข่ใบหนึ่งอยู่ครับ ที่ต่อมาไข่ใบนั้นมันก็ได้ฟักให้กำเนิดเป็น Worm ตัวใหม่ ที่อยู่ในรูปของแมลง กลายเป็นสิ่งที่เรียกกันว่า Pale King เป็นตัวละครที่สำคัญอันดับต้นๆ ถ้าไม่ใช่ที่สุดของ Hollow Knight เลย เป้าหมายของ Pale King นั้นมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนครับ ผ่านประโยค Worms pull bugs into their thrall till age pass the kingdom's fall หนอนยักษ์ดึงแมลงสู่ใต้อำนาจ กระทั่งสมัยเปลี่ยนผ่านและอาณาจักรย่อยยับไป กล่าวคือ พวกมันมาที่แห่งนี้เพื่อต้องการสร้างอาณาจักรของตนเองขึ้นมาครับ ดึงประชากรแมลงสู่ใต้อานัตและแน่นอน เมื่อมันมาถึง Hallownest Pale King ก็ต้องทำเช่นนั้น ติดอยู่แค่อย่างเดียว คือดินแดนแห่งนี้มันเต็มไปด้วยอาณาจักรอยู่แล้ว ภายในดินแดนที่ต่อมาจะกลายเป็น Hallownest มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายอยู่แล้วครับ มีเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมาย ตั้งแต่เห็ดยันแมงมุม ที่แต่ละเผ่าพันธุ์ก็ต่างมีนิสัย มี culture มีมุมมองต่อความต้องการของ Pale King ต่างกัน ชอบไม่ชอบ ทว่าส่วนใหญ่แล้ว เท่าที่สังเกตได้ คือพวกมันเหล่านั้นไม่ได้บูชา Higher Being ตัวไหนครับ แตกต่างจากอีกกลุ่มหนึ่งเหล่า Green Path เป็นกลุ่มที่บูชา Higher Being อีกตัวหนึ่งชื่อเอิร์นทากขนาดยักษ์ครับ ที่ได้นำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่ดินแดนของพวกเขา ปัญหาร้ายแรงที่สุดในช่วงนั้นเกิดจากพวกมอสครับ อย่างที่บอกไปมอสเป็นกลุ่มที่บูชา Radiant ทว่าการมาของ Pale King มันก็ได้ทำให้เรื่องนี้เปลี่ยนไปครับ จากที่เหล่าผีเสื้อกลางคืน ได้หันมาบูชา Pale King แทน ส่งผลทำให้ตัว Radiant กลายเป็นอดีต และเริ่มถูกหลงลืมไป เหมือนกับความฝันครับเมื่อเราตื่นขึ้นมา โดยในตอนที่ทุกเผ่าเป็นมิตรกับ Pale King เห็นด้วยหรือไม่ก็สงบศึกกับเขาแล้ว ณ ตอนนั้นครับ มันเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักร Hallownest ถือกำเนิดขึ้นมา และสิ่งที่ทำให้ Pale King น่าสนใจมาก คือตัวเขาเลือกที่จะมอบความนึกคิดให้กับประชากรของตัวเอง น่าจะพอทราบกัน คนที่ปกครองง่ายที่สุดคือคนโง่ มันเลยน่าจะเป็นเรื่องง่ายในการปกครองสำหรับ Pale King เช่นเดียวกัน ถ้าเขาปล่อยให้แมลงใต้อาณัติโง่ต่อไป ทว่าภายในบทกลอนก่อนเริ่มเกม มันก็บอกอีกอย่างหนึ่งครับ คือถึงแม้ว่าแมลงภายในอาณาจักรจะมีความนึกคิดกันอยู่แล้วนะครับ แต่นอกนั้นครับพวกมันไม่มี สืบเนื่องจากที่ด้านนอก Hallownest มันเป็นแดนรกร้างครับ เป็น wasteland เป็นที่ที่แมลงต้องมีชีวิตรอดโดยใช้สัญชาตญาณ สิ่งที่ Pale King ทำก็คือมอบสติปัญญาให้กับแมลงเหล่านั้น เปลี่ยนจากเดรัจฉานที่มีสติปัญญา แต่ก็อย่างที่บอกครับ ตัวละครเหล่านี้ไม่ใช่ขาวดำ ทุกตัวละครมีความต้องการเป็นของตัวเอง ที่ Pale King ทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาใจบุญ แต่เขาอยากถูกบูชา ให้แมลงตนอื่นๆมองว่าเขาคือผู้มอบชีวิต ผู้มอบอิสระ ปลดปล่อยจากความป่าเถื่อน และการกระทำของ Pale King มันก็เรียกว่าสำเร็จผลครับ ประชากรแมลงถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า Pale King เป็นผู้ที่สรรสร้างทุกอย่างขึ้นมาทำให้แมลงนับหมื่นนับแสนต่างเคารพบูชาเขาดั่งเทพ สิ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างงง วงเล็บในทางที่ดี ก็คือถึงเป้าหมายของ Pale King มันคือการทำให้แมลงทุกตัวบูชาเขา แต่การกระทำของเขากลับสวนทางกันครับ ตัว Pale King ไม่ต้องการให้ตนเองเป็นจุดสนใจ เขาเลยมักจะหลบหน้าหลบตาคนของเขาเสมอ ไม่โผล่หน้าออกมาไม่พอ ยังสร้างพระราชวังของตนเอง ชื่อ The White Palace ด้านใต้เมืองของเขาด้วยครับ เหมือนพยายามตัดขาดตัวเองไปเลย ปล่อยให้ประชากรเคารพบูชาแค่รูปปั้น รูปเคารพอย่างเดียวพอ แฟนเกมบางคนเชื่อว่าการหลบหน้าของ Pale King นี้ มันอาจมาจากที่ตัวเขาไม่ต้องการให้ประชาชน เห็นรูปร่างที่แท้จริงของตนเองก็ได้ครับ คือเมื่อเทียบกับ Higher Being ตัวอื่น ที่ตัวค่อนข้างใหญ่ดูน่าเกรงขาม Pale King เนี่ยจะดูเหมือนแมลงธรรมดาไปเลย อย่างไรก็ตาม ตัว Pale King เขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแต่อย่างใดนะครับ แต่เขาได้ครองคู่กับ Higher Being อีกตัวหนึ่งชื่อ The White Lady เป็นสิ่งมีชีวิตลักษณะเหมือนกับรากต้นไม้ครับ ทั้งสองรักกัน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นมีผู้สืบทอดที่เห็นได้ชัดแต่อย่างใด ภายใต้การปกครองของ Pale King นี้มันได้ทำให้ Hallownest เฟื่องฟูครับ มีการสร้างเส้นทางหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะรถรางครับที่ Pale King เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้มันเชื่อมสถานที่ต่างๆ เข้าด้วยกันทว่าการเชื่อมต่อกันนี้ มันก็ได้นำความอันตรายมาสู่ Hallownest เช่นเดียวกัน ในตอนที่ Pale King พยายามสร้างทางเชื่อมต่อไปยังดินแดน Deepnest พื้นที่โบราณที่ค่อนข้างด้อยพัฒนา แมลงจากที่นั่นป่าเถื่อนมากครับ และแสดงความเป็นภัยความเป็นศัตรูออกมา พวกมันมองว่าการสร้างรถรางเชื่อมต่อ Deepnest มันเป็นการรุกล้ำอาณาเขต เป็นเหตุให้ทั้งสองกลุ่มนี้ ทั้ง Pale King และพวกจาก Deepnest มองว่าต่างฝ่ายต่างเป็นศัตรูกันอย่างชัดเจน คำว่าศัตรูและการรุกล้ำอาณาเขต มันนำเรามาสู่คำถามที่ว่า ในด้านกำลังรบ Hallownest มีกองกำลังทหารแข็งแกร่งมากขนาดไหนครับ แต่ก็น่าเสียดายที่มันก็ไม่ได้มีคำตอบที่แน่ชัดนะครับ แต่เราก็ยังพอทราบอยู่ว่าหนึ่งในกองทหารที่ทรงพลังมากๆของ Pale King มันคือเหล่ายอดอัศวินทั้ง 5 ครับ โอกริม เฮเกมอล ซีเมอร์ ดรายา และอีสมา พวกเขาทั้ง 5 นี้ ถือว่าเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งมากๆครับ ถ้าไม่ใช่ที่สุดของอาณาจักร และได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆ และการต่อสู้มากมาย แต่ก็น่าเสียดายอีกเช่นกัน ที่ณช่วงเวลาปัจจุบัน ข้อมูลต่างๆของอัศวินมันก็ได้หายไปเกือบหมดแล้วครับทำให้เราไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้ง 5 มีบทบาทอย่างไร ในประวัติศาสตร์ของ Hallownest ซึ่งจากทั้งหมดที่ Pale King ได้ทำมันก็ค่อนข้างพูดได้ว่าตัวเขาประสบความสำเร็จในเป้าหมายของตนเองครับสร้างอาณาจักรที่มีสังคมทุกอย่างครบถ้วน มีแม้กระทั่งสกุลเงินเป็นของตัวเอง มีกลุ่มคน มีทหารที่แข็งแกร่ง ทว่าความศิวิไลซ์ที่เกิดขึ้น มันก็ดันกลับกลายเป็นยาพิษครับ ในตอนที่เหล่าแมลงมึนเมาไปกับความศิวิไลซ์ดื่มด่ำกับความสะดวกสบาย ความมั่งคั่งราวกับอยู่ในความฝัน ในตอนนั้นมันก็ได้เกิดปรากฏการณ์เป็นโรคระบาดของความฝันขึ้นมา อย่างที่บอกไป Radiance เทพที่ถูกลืม คือแม้ตัวเธอจะโดนคนของตัวเองหักหลังครับ แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเธอจะสูญสลายไปเลย Radiance เธอยังอยู่ แต่อยู่ในรูปของความทรงจำครับ มันยังคงมีผู้คนที่จำเธอได้ อิงจากหน้าจุดสูงสุดของคริสตัลพีคที่นั่นมันยังมีศาลเจ้าที่บูชาเธออยู่ โดยความทรงจำของ Radiance นี้ มันก็ได้แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักรของ Pale King ครับ และไม่นานหลังจากนั้นประชากรก็เริ่มฝันเห็นถึงเธอ ที่จะมาในรูปของแสงที่มันเจิดจ้ามากๆ ไอแสงสว่างนี้ครับ มันได้ทำลายสภาพจิตใจของแมลงทุกตัว ก่อนจะฝังความต้องการของเธอเอาไว้ในจิตใจของแมลงตนนั้นๆทำให้พวกมันกลายเป็นทาสของแสงสว่างไป เรียกว่าเป็นแสงที่ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นเดรัจฉานดังเดิมก็ได้ครับ และมากไปกว่านั้น แมลงพวกนี้ยังต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Hive Mind ของเธอด้วย เชื่อมต่อกับ Radiance โดยตรง เปลี่ยนพวกเขาเป็นทาสที่ทำตามที่เธอต้องการ ส่วนผู้ที่พยายามต่อต้านกับมัน อันนี้จะเกิดผลที่แย่กว่าเดิม จากที่พวกเขาจะหลับไม่ตื่น หรือถ้าตื่น พวกเขาก็จะเสียสติไป พร้อมกับมีสภาพร่างกายที่บิดเบี้ยว จนสุดท้ายครับ ประชากรภายใน Hallownest ก็ต่างเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า โรคระบาด แสงสว่างของ Radiant มันส่งผลกระทบต่อแมลงทุกตัวครับ พวกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Pale King ก็โดน อย่างไรก็ตาม มันก็พอมีกลุ่มที่สามารถต่อต้านการติดเชื้อนี้ได้อยู่ นั่นคือกลุ่มของพวกตั๊กแตน ในอดีต กลุ่มนี้เดิมทีพวกเขาเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการร่วมมือกับ Pale King ครับ ทว่าในเวลาต่อมาทั้งสองฝ่ายก็สงบศึกกัน และพวกตั๊กแตนเนี่ยก็คอยกันแมลงจาก Deepnest ให้ Pale King ด้วย ในช่วงที่การระบาดเกิดขึ้น ตั๊กแตนพวกนี้พวกเขามีจิตใจที่แน่วแน่มากๆครับ เลยไม่ได้รับผลกระทบร้ายแรงขนาดนั้น ทว่ามันก็มีบางพวกเป็นพวกที่แปลกแยก และได้โอบรับการติดเชื้อนี้ด้วยความต้องการของตนเอง เพื่อเพิ่มพลัง ซึ่งการกระทำนี้ครับ มันก็ได้ทำให้พวกกลุ่มแปลกแยกนั้นโดนขับไล่ออกไป บีบให้พวกเขาต้องมากระจุกตัวกันอยู่ที่สวนของราชินี Queen's Garden การรับมือกับโรคระบาดเป็นไปอย่างยากลำบากครับ ส่วนหนึ่งมาจากที่กองทหาร โดยเฉพาะเหล่ายอดอัศวิน พวกเขาทั้งห้าไม่สามารถทำอะไรได้เลย โดยเหตุนั้น Pale King จึงได้คิดแผนการของตนเองขึ้นมาครับ โดยมีสสารวอยเป็นส่วนเกี่ยวข้อง ผมเคยบอกไปแล้วว่าพระราชวังของ Pale King เนี่ยตั้งอยู่ด้านล่างของเมืองใช่ไหมครับ ที่แห่งนั้นมันถูกเรียกว่า Ancient Basin ซึ่งเป็นที่ที่มีทางเข้าของ The Abyss ตั้งอยู่ด้วย มันเลยทำให้ Pale King สามารถเข้าถึงวอยได้แทบจะตลอดเวลา โดยตัวเขาได้นำคุณสมบัติของวอยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ โดยการนำมันมาใส่กับชุดเกราะ ก่อนจะมอบวิญญาณให้กับมัน ตั้งเป็นสิ่งมีชีวิตวอยขึ้นมา ซึ่งวอย2ตัวแรกที่เกิดขึ้น ก็คือคิงและวิงส์โมที่ทั้งสองเป็นเหมือนกับองครักษ์ครับ รับใช้ Pale King อย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็เป็นเหมือนกับตัวต้นแบบให้กับแผนการจริงๆของเขาด้วย เพราะวิธีการรับมือ Radiant ของ Pale King เนี่ย มันคือการสร้างภาชนะที่จะสามารถผนึก Radiance ได้ขึ้นมาครับ เรียกกันว่า Pure Vessel อย่างไรก็ตามครับ การจะสร้าง Pure Vessel ขึ้นมาได้ มันก็มีกระบวนการที่เรียกว่าค่อนข้างโหดร้ายมากๆเลย จากที่ตัว Pale King และ White Lady ทั้งสองต้องมีลูกด้วยกันครับ เกิดเป็นไข่ แล้วจึงค่อยนำไข่เหล่านั้นเนี่ยไปใส่ในวอยเพื่อให้ไอ้เจ้าตัววอยมันเข้าครอบงำเปลี่ยนแปลงลูกของทั้งคู่ให้เป็น Vessel Vessel เหล่านี้พวกมันไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสักเท่าไหร่ครับ แต่เป็นเหมือนกับหุ่นเชิดมากกว่า เป็นเปลือกที่ด้านในกลวงเปล่า มีแต่วอยมันเลยทำให้ในทางเทคนิคแล้ว Radiant ควบคุมเขาไม่ได้ครับ เพราะพวกเขาไม่มีจิตใจไม่มีความคิด และนอกจากนี้ด้านใน Vessel มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าเฉดด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับตัวตนจริงๆที่ปรากฏขึ้นมา เวลาเปลือกด้านนอกแตกสลายออกไป สิ่งที่ผมคิดว่ามันโหดร้ายที่สุดของ Pale King มันคือการที่ Pale King ก็ไม่ทราบเช่นกันครับว่า Vessel ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยตัวไหนคือ Pure Vessel ที่เขาต้องการทำให้สุดท้ายแล้ว มันจึงมี Vessel ที่ถูกสร้างขึ้นมามากมายครับเป็นร้อยเป็นพันตัว รอให้ Pale King รู้สึกว่าตัวนี้นี่แหละ Pure Vessel เมื่อถึงตอนนั้น Pale King จึงค่อยนำตัวที่เขาเลือกออกไป อย่างไรก็ตามครับ การที่มันไม่มีคำอธิบายอะไรเลย ว่า Pale King เลือก Pure Vessel อย่างไร มันก็เลยทำให้มันมีข้อสันนิษฐานหรือทฤษฎีเกิดขึ้นมามากมายครับ แต่ที่ได้รับความนิยมที่สุด มันคือทฤษฎีที่บอกไว้ว่า Pale King เลือก Pale Vessel โดยอิงจากตัวแรกที่ได้คลานออกมาจากทะเลใน Abyss ครับ ตัวไหนคลานขึ้นมาก่อนก็เอาตัวนั้น ส่วน Vessel ตัวอื่นนอกจากนี้ พวกมันทั้งหมดจะถูกขังไว้ใน Abyss ครับ ป้องกันไม่ให้พวกมันออกไป แม้สุดท้ายแล้วมันจะมีทางหนีอยู่ หรือไม่ก็มีพวกที่อยู่ด้านนอกอยู่แล้วก็ตาม ซึ่งต่อมานะครับ Pale Vessel ที่ถูก Pale King เลือกไปเนี่ยจะถูกรู้จักในฐานะของ Hollow Knight จะยังไงก็ตามครับ ไม่รู้แหละว่า Pale King เลือก Pale Vessel ยังไง แต่ที่แน่ๆ หลังจากได้มาแล้ว และปิดตาย Abyss จบปุ๊บ Pale King ก็ได้ดำเนินแผนการต่อทันทีครับ เขาเลี้ยงดูปูเสือ Hollow Knight อย่างดีทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้น สอนเรื่องการต่อสู้ต่างๆ โดยที่ไม่ทราบเลยว่าไอ้ความผูกพันที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันได้ทำให้ Hollow Knight เกิดมีเหมือนเป็นประกายความคิดขึ้นมา เป็นสิ่งที่จะส่งผลกับอนาคต อย่างไรก็ตามครับ แค่ Pure Vessel อย่างเดียวมันก็ไม่พอ Pale King เขาต้องการสิ่งที่มันจะปกป้อง ป้องกัน ผนึก Pure Vessel อีกทีหนึ่งคอยเอามาดูไม่ให้มีคนไปยุ่งกับ Hollow Knight และเพื่อการนั้น Pale King เลยไปขอความช่วยเหลือจากแมลงทรงพลัง 3 ตัวครับ ที่ต่อมาเราจะได้รู้จักพวกมันในฐานะ Dreamer ได้แก่ Lucien the Watcher Monomon the Teacher และ Herrah the Beast ตัวลูเซียนกับโมโนมอนเนี่ยทั้งสองไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นครับลูเซียนเนี่ยจงรักภักดีโมโนมอนก็พอมีความคิดทราบถึงสิ่งที่ Pale King จะทำแต่ตัวปัญหาก็คือเฮอร่าครับสืบเนื่องจากที่ตัวเธอเป็นราชินีของ Deepnest ไอแดนที่เป็นปฏิปักษ์กับ Pale King ด้วยเหตุนั้นการจะให้เธอร่วมมือ Pale King เลยจะต้องทำข้อตกลงกับเธอครับเพียงแต่ข้อตกลงที่เฮอร่าต้องการมันอาจจะดูไม่ดีเกินไปหน่อยนั่นคือตัวเธอต้องการทายาทครับมาสืบเชื้อสายด้วยเหตุนั้น Pale King ที่ไม่มีทางเลือกเลยจำเป็นจะต้องทำตามที่เธอขอครับแต่อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน White Lady ทราบเรื่องทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่า Pale King แอบไปเล่นชู้อะไรอย่างใด ซึ่งจากการทำข้อตกลงนั้นมันก็ได้ทำให้ตัว Pale King กับเฮอร่าทั้งสองมีลูกด้วยกันครับนั่นก็คือฮอร์เน็ตตัวละครสำคัญที่เราจะได้เจอในภาคแรกและเป็นตัวที่เราจะได้เล่นใน Silksong เมื่อทุกอย่างมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วการผนึกมันก็เริ่มขึ้นครับตัว Radiant ถูกผนึกไว้ในร่างกายของ Hollow Knight อันนี้ไม่ได้บอกว่าทำยังไงและหลังจากนั้นตัว Hollow Knight ก็จะถูกผนึกอีกทีหนึ่งไว้ภายในวิหาร Black Egg ขณะที่มีเหล่า Dreamer 3ตัวผนึกทางเข้าวิหารเอาไว้ไม่ให้มีสิ่งใดเข้าหรือออกไปได้ตลอดกาลซึ่งในตอนแรกแผนการนี้มันก็สำเร็จลงด้วยดีครับโรคระบาดหายไปประชากรต่างยินดีแต่ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกมันแปลว่าตอนหลังมันไม่ใช่แบบนั้นเรื่องมันมีอยู่ว่าไม่นานหลังจากที่ตัว Hollow Knight ถูกผนึกตัวโรคระบาดมันก็ดันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มันเป็นแบบนั้นคือเชื่อกันว่ามันมาจากที่ Pure Vessel ไม่ได้บริสุทธิ์ปราศจากสำนึกอย่างที่ตัว Pale King คิดครับแต่ภายในตัว Hollow Knight มันมีความคิดซ่อนอยู่เชื่อกันว่าเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นตอนที่ Pale King นำ Hollow Knight มาเลี้ยงดูครับมาเลยทำให้ตัว Hollow Knight เนี่ยเกิดผูกพันกับ Pale King ขึ้นมา คือถ้าเราไม่นับเรื่อง Vessel อะไรแบบนั้นนะครับ Pale King เขาก็ถือว่าเป็นพ่อที่ดีมากๆเลยนะครับใช้เวลาอยู่กับลูกสอนนั่นสอนนี่แต่ก็สุดท้ายแล้วครับอย่างที่บอกไอ้ช่วงเวลาล้ำค่านั้นมันได้หันมาทำร้ายพวกเขาทั้งหมดซึ่งในช่วงเวลาที่การระบาดครั้งที่2เกิดขึ้นมันคือช่วงที่ Hallownest มาถึงจุดจบครับความสามารถมองอนาคตของ Pale King น่าจะทำให้เขาทราบเรื่องนี้อยู่แล้วทว่าไม่ว่าเขาจะพยายามมากขนาดไหนสิ่งที่เขาทำได้ก็มีแค่ชะลอมันออกไปเท่านั้นและเมื่อทุกอย่างที่เขาทำมาสูญเปล่า Pale King ที่ทำอะไรไม่ได้แล้วจึงเลือกที่จะหายตัวไปครับหนีเข้าไปในโลกแห่งความฝันซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนตัวตายไม่มีใครทราบครับว่า Pale King ตายยังไงแต่หลายคนก็เชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับวอยไม่ก็ตัว Pale King หมดพลังไปเอง เมื่ออาณาจักรปราศจากผู้ปกครองมันก็ทำให้เกิดความโกลาหลครับราชาสวรรคตส่วนราชินี White Lady เธอก็ขังตัวเองจากความอับอายในการร่วมมือกับ Vessel ครับทำให้ประชากรที่เหลือภายใน Hallownest ถูกทิ้งให้รับมือกับโรคระบาดกันเองที่คราวนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าเดิมจากที่ตัวโรคระบาดไม่ได้แพร่ผ่านทางอากาศครับทำให้ผู้ที่สูดอากาศที่ปนเปื้อนเข้าไปป่วยง่ายขึ้นกว่าเดิมส่วนอัศวินทั้ง5อันนี้ยับมากๆถ้าไม่ตายหายตัวไปก็ทำอะไรไม่ได้คนหนึ่งหายตัวไปเพราะชุดเกราะถูกขโมยคนหนึ่งหนีไปซ่อนหลังจากที่คนรักของตัวเองตายมี2ตัวที่ตายและตัวสุดท้ายก็เฝ้าหลุมศพของคนที่รักซึ่งก็คือ1ใน2ที่ตายไป ส่วนเผ่าแมลงอื่นๆพวกมันก็มีชะตากรรมไม่ต่างกันครับจนกระทั่งจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับนั่นคือเราเองตัวเราคือ The Knight ครับชื่อไม่ได้เป็นทางการครับแต่คอมมูเรียกกัน The Knight ตัวเราเป็นหนึ่งใน Vessel ที่หลบหนีออกมาจาก Abyss ครับและใช้ชีวิตอยู่ด้านนอก Hallownest กระทั่งในตอนที่เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นตัว The Knight เนี่ยก็เหมือนโดนอะไรบางอย่างดึงดูดให้กลับมาครับพบเจอกับเรื่องที่เกิดขึ้นและนั่นมันก็คือจุดเริ่มต้นของเกม Hollow Knight เกมนี้ครับ นอกจากนี้ครับตอนที่ตัว The Knight เนี่ยกลับมาอาณาจักรเราก็จะได้เจอกับกลุ่มตัวละครจาก DLC ไม่ก็คอนเทนต์อัปเดตด้วยนะครับอย่างพวก Phantom Troupe เป็นกลุ่มที่นับถือ Higher Being ตัวหนึ่งชื่อ The Nightmare Heart พวกมันมาที่นี่เพื่อหวังเก็บเกี่ยวพลังจากอาณาจักรที่ล่มสลายเพื่อไปมอบให้กับนายของพวกมันส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ God Seeker ใน DLC God Master ครับพวกเขาเป็นแมลงจากต่างแดนที่ได้มา Hallownest เพื่อหวังตามหาเทพองค์ใหม่เพื่อบูชา ผมลงรายละเอียดทุกอย่างต่อจากนี้ให้ไม่ได้นะครับคุณจะเจออะไรมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเองแต่หลักๆคือคุณจะได้เจอกับ Hornet ครับที่ตอนแรกเนี่ยเธอจะพยายามสังหารเราแต่เมื่อเราผ่านมาได้เราก็จะพบเธออีกครั้งหนึ่งและได้ทราบว่าผู้ที่ออกจาก Hallownest ไปเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำและถ้าหากเราอยากตามหาว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่และตัวเรามีที่ไปที่มาอย่างไรเราก็ควรจะไปที่ King's Edge เป็นที่ที่เราจะได้สู้กับเธออีกครั้งหนึ่งครับและถ้าผ่านมาได้ด้านในของซากเวิร์มมันก็จะมีสัญลักษณ์ของราชาอยู่ King's Brand ถ้าจะไม่ผิดเป็นไอเทมที่จะทำให้เราสามารถเข้า Abyss ได้แล้วก็เดินทางไปตามที่ต่างๆครับเก็บสะสมพลัง แต่จุดเปลี่ยนจริงๆมันจะอยู่ที่ The Knight เขาได้ตะปูแห่งความฝันครับ Dream Nail เป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าวิหาร Black Egg ได้นำเราไปสู่ฉากจบ Hollow Knight เกมนี้มีฉากจบหลายแบบครับ แบบแรกคือ พอเราได้ตะปูใหม่มาเราไปสู้กับ Hollow Knight เลย ถ้าทำได้แบบนั้น เราก็จะกลายเป็นร่างผนึก Radiant แทนที่ Hollow Knight ครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งแบบที่ 2 คือถ้าหากเราได้ไอเทมที่เรียกว่า Void Heart ครับ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ Void เนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจเราและเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเรามีพลังนั้น ตอนที่เราเข้าไปสู้กับ Hollow Knight Hornet เธอจะปรากฏตัว และช่วยตรึง Hollow Knight ไว้ให้กับเราครับ จังหวะนี้ฉากจบที่ 2 มันจะมีแยกเป็น 2 แบบอีก 2.1 คือถ้าหากเราไม่ได้ใช้ตะปูแห่งฝัน ตอน Hornet จับ Hollow Knight เอาไว้ ตัว boss fight มันก็จะดำเนินไปแบบเดิมครับ Hollow Knight หลุดจากพันธนาการมาได้ทำให้ Hornet เธอสลบไป จนเมื่อเราเอาชนะมาได้ ตัวเราก็จะทำหน้าที่แทน Hollow Knight เหมือนเดิม เพียงแต่ใน 2.1 Hornet เธอจะโดนผนึกไปด้วยครับทำให้เธอกลายเป็น Dreamer ส่วน 2.2 คือถ้าหากเราใช้ตะปูถูกต้องทำถูกทุกอย่าง เราก็จะถูกวาร์ปไปสู้กับ Radiant ด้านใน Hollow Knight ครับหรือเมื่อเราเอาชนะเธอมาได้ ตัว Radiant เธอก็จะถูกลากลงไปใน The Void เป็นการทำให้เธอหายไปอย่างสมบูรณ์ และเมื่อเป้าหมายของ Pale King สำเร็จ มันก็จะทำให้ตัวเราที่เกิดมาจากเป้าหมายนั้นหายไปด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการกลับลงสู่ The Void ครับ พร้อมกับเหล่าพี่น้องดังเดิม ส่วน Hornet เธอก็จะปลอดภัยครับ คาดได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นฉากจบที่แท้จริง True Ending อย่างไรก็ตามครับ นอกจากนี้แล้วการมาของ DLC God Master หรือโหมด Boss Rush มันก็ได้ทำให้มีฉากจบใหม่เพิ่มเข้ามาครับ 2 แบบ แบบแรกก็คือถ้าเราสามารถผ่านสู้บอสได้ทั้งหมด เราก็จะได้ต่อสู้กับ Absolute Radiant ที่เมื่อเราจัดการเธอได้ เราก็จะกลายเป็นเหมือนกับเทพเจ้าองค์ใหม่ครับ เรียกว่า Void Entity เป็นเทพที่ทรงพลังมากๆ จนถูกขนานนามว่า God of Gods โดยตัว Void Entity มันจะทำการสังหาร Absolute Radiant ครับ พร้อมกับพยายามออกมาจาก God Seeker เหมือนแซมๆว่า Void Entity เนี่ยต้องการจะครองทุกอย่าง ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เรามอบไอเทมหนึ่งให้กับ God Seeker ครับ เป็นดอกไม้ที่เรียกกันว่า Delicate Flower ถ้าเรามอบมันให้ตอนที่ Void พยายามจะออกมาจากร่าง God Seeker ดอกไม้นั้นก็จะทำให้ Void หายไปครับ เหมือนเป็นตอนจบที่ดีกว่าแบบแรกนิดนึง ซึ่งแต่ที่น่าสนใจคือในตอนท้ายของตอนจบ 2 แบบนี้ เราจะได้เห็นด้วยว่า Hollow Knight เนี่ยเขาได้ตื่นขึ้นมาจากการถูกผนึกครับ จากการที่ Radiant ได้หายไปแล้ว และในตอนที่เขาเพิ่งตื่นขึ้นมา เขาก็จะได้พบกับ Hornet ครับ และนี่ก็เป็น lore ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณหนึ่งของ Hollow Knight นะครับ ถือว่าเป็นการเตรียมตัวรอ Silksong ที่น่าจะครบถ้วนประมาณหนึ่งในเกมภาคต่อ Silksong อันนั้นจะถือว่าเป็นภาคต่อนะครับ หลังจากเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Hollow Knight ภาคแรก Hornet เธอจะเดินทางไปอาณาจักรหนึ่งที่เรียกว่า Pharloom P H A R L O M Loom จากเครื่องทอผ้า ซึ่งไออาณาจักรแห่งนี้มันจะเป็นที่ที่ถูกปกครอง และหลอกหลอนโดยเส้นไหมและบทเพลงครับ Silk กับ Song เป็นสถานที่เดียวกับพวก Weaver หรือพวกแมงมุม สายพันธุ์ของเฮอร่าแม่ Hornet จากมา ผมสัญญากับตัวเองเลยว่าครั้งนี้จะไม่ขอพลาด Silksong แน่นอน ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และใครที่อยากให้ทำอะไรแบบนี้อีก สามารถคอมเมนต์หรือไปโพสต์ใน Discord ก็ได้สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.